สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่เพชรก็จะเอาเลขเด็ดจากสำนักดังต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะ ถ้าใครชมแล้วชอบก็รีบไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะเหมือนแม่เพชรนี่แม่เพชรชอบตัวไหนก็จะซื้อไว้แต่เนิ่นๆ ไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดนะคะเดี๋ยวคนเขาจะเอาเลขดีๆ ไปหมด เมื่อคุณมีเลขดีแล้วคุณไปซื้อเลยนะคะ ที่ร้านลอตเตอรี่ตอนนี้แล้วมาลุ้นความเฮงความรวยความปังด้วยกัน ค่ะเลขท้าย 2 ตัว 0440 เลขท้าย 3 ตัว 904 VIP 1 มิถุนายนอันนี้เลขลับวงในนะคะ กองสลากนะคะ 4224 นะคะ รับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์ต้องไปซื้อไว้แล้วนะเนี่ยนะอันนี้ของเจ๊ฟองเบียร์นะ เจ๊ฟองเบียร์ให้มานี่ก็คือเด่น 8 นะคะทุกคนเม็ดเดียวเห็นไหมเม็ดเดียวก็คือ 87 นะนั่นแหละดูเอานะคะดูเอานะคะ อันนี้คือเลขทดลองออกนะ ถ้าใครชอบก็สามารถไปซื้อตามได้เลยนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะ ถ้าถูกมีโชคมีลาภก็อย่าลืมมาซื้อสบู่ของแม่เพชรนะ สบู่ลดฝ้า สบู่ลดสิว แล้วก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ขอบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆนะคะ ใช้แล้วจะติดใจนะคะทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะ มีโชค มีลาภถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยร่ำรวยนะคะดูเป็นแนวทางไว้เลย